านไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย
ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้าน และทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัย
เตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัย
ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการ เพื่อนคนทำงาน รายการสาระความรู้ควบคู่วัยทำงาน โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง ทุกวันอังคาร ทางสวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์
ครับผมสวัสดีครับ ผมว่าที่เรือตรีการสิทธิ์กองเกิดสุขนะครับ เป็นนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการพิเศษครับ วันนี้นะครับ เราก็ มาอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือนะครับ AM 549 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พศ 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พศ 2557 กันนะครับ หลักๆของพรบที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่2นะครับเกิดขึ้นเนื่องจาก มีการเกิดอัคคีภัยนะครับที่เกิดจากการไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับไฟฟ้า โดยอาจจะเป็นสายไฟฟ้าที่มันเก่าเกินไปหรือว่าเกิดจากช่างที่ไม่มีความรู้ความสามารถก็เป็นได้นะครับพรบตัวนี้ก็จึงเกิดขึ้นมาเพื่อที่ บังคับใช้ นะครับผู้ที่ปฏิบัติงานทางด้านช่างไฟฟ้า นะครับให้ มีลายเส้นหรือหนังสือรับรองความรู้ความสามารถนะครับเพื่อการประกอบอาชีพแล้วก็ จะได้เป็นการป้องกัน การเกิดอัคคีภัยหรือการ ไฟฟ้าช็อตต่อบุคคลหรือความเสียหายต่อสาธารณประโยชน์ได้นะครับ หลักๆของเขาเนี่ยพรบนี้ เกิดขึ้นมานี่ก็คือตามมาตรา7วงเล็บ2นะครับ ว่าด้วยผู้ที่ปฏิบัติงานทางด้านช่างไฟฟ้าเนี่ยต้องมีลายเส้นหรือหนังสือรับรองความสามารถ เขาจะต้อง ก่อนจะได้ลายเส้นเนี่ยเขาจะต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเสียก่อนนะครับ ในสาขาอาชีพ สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ ไม่ว่าจะระดับ1ระดับ2หรือระดับ3นะครับ ก็จะต้องมายื่นหนังสือรับรองขอยื่นคำขอนะฮะที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน10ลำปางหรือที่หน่วยงาน ในจังหวัด อื่นๆทั่วประเทศ หรือที่ส่วนกลางก็ได้นะครับเรามีให้บริการทุกจังหวัดนะครับ โดยหลักๆเนี่ย ก่อนที่จะมายื่นผู้ที่ ทำงานหรือปฏิบัติงานทางด้านช่างไฟฟ้าเนี่ย ก็จะต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเสียก่อนนะครับ โดยยื่นคำร้องที่สถาบันพัฒนาฝีมืองานหรือผ่าน QR Code ที่สถาบันพัฒนาฝีมืองานออกไว้นะครับ คุณสมบัติหลักๆที่จะยื่นคำขอ เข้าทดสอบได้ก็จะต้อง วุฒิขั้นต่ำจบ ประกาศนียบัตรวิชาชีพทางสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ หรือ ทำงานทางด้านช่างไฟฟ้าไม่น้อยกว่า1ปีนะครับถึงจะยื่นคำขอได้โดยเอกสารที่ยื่นเนี่ย ก็จะต้องมีวุฒิการศึกษา รูปถ่ายนะครับ แล้วก็บัตรตัวจริง นะครับ แล้วก็หนังสือรับรองจากสถานประกอบการหรือ หน่วยงานที่ สามารถรับผิดชอบเราได้เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลอบจ.หรือว่าบริษัทห้างร้านนะครับรับรองมา ว่าท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ หรือทำงานทางด้านนี้จริงถึงจะยื่นเข้าทดสอบได้ แล้วทางสถาบันพัฒนาฝีมืองาน10ลำปางก็จะนัดท่าน นะครับ นัดว่า จะโทรแจ้งท่านหรือจะแจ้งทางไลน์กลุ่มก็แล้วแต่นะครับว่าจะนัดให้ท่านมาดำเนินการทดสอบในวันไหน นะครับ ท่านก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมมานะครับโดยการสอบภาคทฤษฎี ภาคทฤษฎีก็จะมีทั้งหมด60 ข้อ นะครับ ใน60ข้อเนี่ย ก็คือทำ1ชั่วโมงเฉลี่ยแล้ว ในข้อสอบก็1นาทีต่อ1ข้อนะครับแล้วก็จะแรนดอม มาจากคลังนะครับ ในคำข้อสอบ เพราะแต่ละข้อเนี่ยถึงนั่งใกล้กันท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ดูได้เลยว่า คำตอบจะตรงกันไหมนะครับเพราะว่าแต่ละ ข้อเนี่ยจะแรนดอมมาไม่เหมือนกัน เพราะท่านจะต้องมีความรู้ความสามารถจริงๆนะครับถึงจะทำข้อสอบได้ถ้าทำข้อสอบแล้วท่านได้คะแนน36คะแนนขึ้นไป ท่านถึงจะมีสิทธิ์ เข้าทดสอบภาคปฏิบัติหรือภาคความสามารถนะครับเมื่อผ่านทฤษฎีแล้วท่านก็จะต้องมาผ่านภาคปฏิบัติ นะครับ ภาคปฏิบัติก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน ว่าจะดำเนินการ ทดสอบหรือการทำปฏิบัติได้มากน้อยเพียงไรเรามีให้ระยะเวลา5ชั่วโมงนะครับก็จะมีคณะ กรรมการหรือว่าผู้ทดสอบ นะครับผู้ทดสอบ มาตรวจ ท่านนะครับว่าดำเนินการเนี่ย สายไฟเป็นยังไง เดินสายไฟถูกต้องไหมสวิตช์เปิดปิดติดไหมอะไรยังไงนะครับ ก็เป็นกระบวนการหนึ่ง ก่อนที่จะ เข้าสู่การประเมินความรู้สามารถ นะครับ หากปฏิบัติ ทางทดสอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะนัดท่านยื่นเรื่องเข้าทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ ท่านทดสอบแล้ว ยังไม่ มายื่นแต่ท่านจะยังดำเนินการทางด้านช่างไฟฟ้าอยู่ เราก็จะอาจมีการตักเตือนนะครับว่า ขอให้ท่าน ไปดำเนินการยื่นประเมินความรู้ความสามารถเพราะเป็นกฎหมายหรือพระราชบัญญัติ ที่ตราขึ้นมาเพื่อบังคับใช้กับ เจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานทางด้านช่างไฟฟ้านะครับเพราะจะได้ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายในอนาคต ครับผม
รออยู่ตรงนั้นก่อนได้ไหม ตรงที่ใครๆก็คอยหมายตาตรงที่หัวใจพี่ยังไม่กล้ามายืนสบตากับหัวใจเธอ ผู้ชายพื้นยืนข้างถนนเป็นคนเกระเกรอถูกใบสั่งฟ้าจับมาให้เจอ กับตัวเธอที่ดีพร้อมกว่า เธอคนสวยทำงานตึกสูงกับหนุ่มลูกทุ่งห่างฉันเหลือเกินแอบรักคนดีมาตั้งนานเนิ่นหวั่นใจเหลือเกินยามเธอมองมา กลัวไม่เห็นความดีเพราะมีความจนมาคอยบังหน้า จึงตั้งเส้นชัยในหัวใจว่า จะสร้างตัวมาเพื่อยืนข้างเธอ ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ในชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอจะก้าวสู่วันมีกันเสมอวันที่ใจเธอมอบหวัง ให้ว่า อย่าเพิ่งรักใครก่อนได้ไหม ถ้าคนที่ใช่ยังหาไม่เจอขอเวลานอกบอกหัวใจเธอให้พี่ได้เจอคำว่าโอกาส ไม่หล่อไม่ดังตังไม่ค่อยมีทั้งปีทั้งชาติแต่หากว่าน้องไม่คล่องไม่ขัด พี่แค่อยากนัดกินข้าวสักครั้ง ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ในชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอจะก้าวสู่วันมีกันเสมอวันที่ใจเธอมอบหวัง ให้ว่า อย่าเพิ่งรักใครก่อนได้ไหม ถ้าคนที่ใช่ยังหาไม่เจอขอเวลานอกบอกหัวใจเธอให้พี่ได้เจอคำว่าโอกาส ไม่หล่อไม่ดังตังไม่ค่อยมีทั้งปีทั้งชาติแต่หากว่าน้องไม่คล่องไม่ขัด พี่แค่อยากนัดกินข้าวสักครั้ง
ครับผม ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ เป็นช่วงที่2นะครับของรายการเพื่อนคนทำงานนะครับ โดยสพล10ลำปางนะครับ ตะกี้เรา ยังติดข้อมูลเกี่ยวกับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานอีกนิดนึงนะครับ การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น3ระดับ ระดับที่1เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียม ต่อการยื่นคำขอ1คนนะครับคือ100บาท ถ้าระดับที่2จะเข้าทดสอบ150บาทแล้วก็ระดับที่3 200บาทนะครับ สำหรับ ขั้นตอนแรกเนี่ยที่บอกว่ายื่นการ ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานเมื่อท่านยื่นแล้วนัดเรียบร้อยแล้วเข้าปฏิบัติเรียบร้อยแล้ว และเมื่อท่าน รวมทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติท่านจะต้องได้ 70% นะครับถึงจะได้หนังสือรับรอง ว่าท่านเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ1นะครับ เมื่อท่านได้หนังสือรับรอง ว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาดังกล่าวแล้ว ท่านก็นำหนังสือ ตัวนั้นนะครับโดยการปริ้นออกจากระบบเพราะตอนนี้เป็นระบบ อิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะครับท่านสามารถปริ้นออกมาได้ แล้วก็ นำ บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ แล้วก็ สำเนา หนังสือรับรอง ว่าท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ทางด้านนี้จริงและทำงานทางด้านนี้กี่ปีกี่ปีนะครับก็ให้ทางบริษัทหรือว่าหน่วยงานเอกราชการหรือหน่วยงานที่ น่าเชื่อถือหรือผู้นำชุมชน ให้ท่านรับรองได้นะครับว่า ท่านมีความรู้สามารถ อย่างไรเกี่ยวกับสาขาที่ท่านจะยื่นเข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถนะครับ เอกสารอีกอย่างก็คือรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายก็แนะนำว่าควรจะเป็นชุดสูทผูกเนคไทนะครับ เพื่อเป็นระดับสากลนะครับพื้นหลังเนาะ ก็จำนวน2รูปนะครับขนาด1 คูณ 1.5 นิ้วนะครับ ถ่ายมาแล้วไม่เกิน6เดือน นะครับ แล้วก็สำเนาวุฒิการศึกษาที่ท่านจบ ทางด้านช่างไฟฟ้า หากไม่มีก็เป็นสำเนาวุฒิม.6 ก็ได้ม.3 หรืออะไรก็ได้ที่ท่านจบนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นวุฒิบัตรหรือประกาศนียบัตร ว่าท่านน่ะได้ผ่านการฝึกอบรมทางสาขาอาชีพ ที่ท่านจะยื่นประเมินความรู้ความสามารถ เช่นท่านได้ผ่านการฝึกอบรมช่างไฟฟ้า แผนกอาคารมาไม่ กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะครับ หรือว่า สาขาที่เกี่ยวข้องระบบโซลาร์เซลล์ หรือ IoT หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเครื่องปรับอากาศอะไรประมาณนี้ ก็สามารถมายื่นแนบเพื่อที่จะให้คณะกรรมการหรือว่าผู้ประเมินความรู้ความสามารถให้ท่านว่าท่านเป็นผู้มีความรู้สามารถจริงนะครับก็แนบมานะครับ แล้วก็ บวกอีกค่าธรรมเนียมในการเข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถ นะครับได้กำหนดไว้ว่าจำนวน 1,000 บาท นะครับ ต่อ1ครั้งที่ท่านเข้ารับการประเมิน นะครับ แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะออกใบเสร็จรับเงินให้ท่านแล้วก็จะนัดวันท่าน เพื่อที่เขารับการประเมินอีกครั้งหนึ่งว่า จะประเมินวันไหนนะครับ อีก อันหนึ่งที่จะเป็นการส่งเสริมการพัฒนาฝีมืองานหรือว่าตามพรบนะครับ ว่า คือมันต้องแยกเป็น2อันนะครับอันแรกนี่คือบังคับเนาะ ถ้าเป็นช่างไฟฟ้าตอนนี้บังคับและอีก4สาขา ที่ยังไม่ได้บังคับแต่เป็นการส่งเสริมนะครับก็จะเป็นสาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กนะครับอีกอันจะเป็นสาขาช่างเชื่อม อาร์คโลหะด้วยมือ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสาขาช่างเชื่อมแม็ก แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสาขาช่างเชื่อมทิกนะครับ ที่เรากำลังส่งเสริมให้อยู่ หากท่านมีญาติพี่น้องที่ทำงานทางด้านนี้ก็สามารถมายื่น เพื่อที่ออกหนังสือรับรองความรู้ความสามารถให้ได้ในการ ผ่านประเมินแต่โดยก่อนเข้ายื่นประเมินก็คือท่านจะต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแห่งชาติในสาขานั้นๆซะก่อน อย่างเช่นช่าง สาขาช่างเชื่อมอาร์คด้วยมือ นะครับท่านก็จะต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในสาขาช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ อย่างน้อยระดับ1ขึ้นไปนะครับถึงจะมายื่น ประเมินความรู้ความสามารถได้ หรือสาขาช่างเครื่องปรับอากาศ ในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็ก ตัวท่านก็จะต้อง ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในสาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กเสียก่อน นะครับถึงจะมายื่นเข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถได้ นะครับ แต่ในอนาคต คาดว่านะครับใน4สาขาที่ได้กล่าวมาเนี่ย ทางกระทรวงแรงงาน ก็จะออกพระราชบัญญัติ นะครับ ว่า4สาขานี้จะเป็นสาขาที่บังคับ ใช้โดยกฎหมายตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้เราเป็นการส่งเสริมอยู่แต่ถ้าหากท่านต้องการวัดความรู้ความสามารถของตัวเองก็สามารถ ยื่นคำร้องได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน10ลำปางได้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ จะเป็นการส่งเสริม เกี่ยวกับ การ ประเมินเนี่ย ตอนนี้นะครับทางกระทรวงได้ มีประกาศออกมา ให้ลดค่าธรรมเนียมจาก 1,000 บาท นะครับ เหลือ 100 บาท เนื่องจาก มี ค่าใช้จ่ายนะครับที่บางท่านหรือเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นพนักงาน บอกว่าราคาสูงไป ทางกระทรวงก็เห็นใจแล้วก็ประกอบกับเศรษฐกิจนะครับที่ กระเตื้องน้อยมากนะครับก็ทำให้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยพิจารณาแล้ว ลดอัตราค่าธรรมเนียมจาก 1,000 บาท สำหรับการประเมินนะครับ 1,000 บาทเหลือเพียง 100 บาทนะครับ แต่ ช่วงนี้เท่านั้นนะคือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 เท่านั้นนะครับ หลังจาก นั้นเป็นต้นไปคือ 1 มกราคม 2569 อัตราตัวนี้จะปรับเป็นเหมือนเดิมคือ 1,000 บาท ก็ขอความร่วมมือหรือช่วยท่านทั้ง พี่น้องที่อยู่ ในที่ได้รับฟังนะครับก็ช่วยประชาสัมพันธ์ว่าหากท่านมีญาติพี่น้องที่บัตรหรือหนังสือรับรอง ความรู้ความสามารถ หมดหรือใกล้จะหมดแล้วเหลือไม่กี่วันอะไรประมาณนี้ก็ให้เร่งนะครับ มายื่นคำร้องเพื่อที่ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน10ลำปางเนี่ย จะได้ดำเนินการประเมินความรู้สามารถให้โดยมีค่าใช้จ่ายเพียง100บาทเท่านั้นนะครับ ลดไป รวม900บาทก็สามารถ ที่จะทำให้ท่านยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเยอะและบัตรเนี่ย เรามีอายุ ถึง5ปีเหมือนเดิมนะครับ ในระยะ5ปีเพียง100บาท คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้สถาบันด้วยว่าทางสถาบันเนี่ย ได้มอบเหมือนเป็นของขวัญให้นะครับว่า ผู้ที่ผ่านการประเมินความรู้ความสามารถไปแล้วและบัตรหมดอายุหรือผู้ที่ จะยื่นคำร้องใหม่ เพื่อที่จะขอมีบัตรใหม่ ก็สามารถไปยื่นคำร้องตัวนี้ได้แล้ว เมื่อประเมินก่อนประเมินเนี่ยก็ชำระค่าธรรมเนียมเพียง100บาทเท่านั้นนะครับแต่ห้วงระยะเวลาอย่างที่ดังกล่าวนะครับว่า ท่านจะต้องยื่นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับจนถึงแค่เพียงวันที่31ธันวาคม2568เท่านั้นนะครับแล้วอัตราการ เก็บค่าธรรมเนียมตัวนี้ก็จะปรับไปเป็น 1,000 บาทเช่นเดิมนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดนะครับ ท่านสามารถติดต่อไปที่สถาบันพัฒนาฝีมืองาน10ลำปางนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 054 356 680-1 นะครับทวนนะครับ 054 356 680-1 นะครับ บอกว่าขอ เรียนสายเจ้าหน้าที่กลุ่มงานมาตรฐาน ฝีมือแรงงานและรับรองความรู้ความสามารถนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ กลุ่มงานมาตรฐานฝีมือแรงงานและรับรองความรู้ความสามารถนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ไว้คอยตอบคำถามท่านหากท่านมีข้อสงสัยประการใดนะครับ หรือจะหากจะต้องการสอบถามเกี่ยวกับการฝึกอบรมเพิ่มความรู้ก่อนที่ท่านจะ ทดสอบ ก็ไปที่กลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับหมายเลขเดียวกันนะครับ054 356 680-1 นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามท่านนะครับเกี่ยวกับ การพัฒนา ช่างต่างๆฝึกอบรมอะไรบ้างมีช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ จะสามารถ บอกท่านได้นะครับในกิจกรรมต่างๆของสถาบันพัฒนาฝีมืองาน10ลำปางนะครับ ก็ถึงเวลานะครับที่จะกับผมนะจะขออนุญาตปิด นะการ รายการตัวนี้ไปก่อนนะครับ จบการบรรยายนะครับเพื่อนคนทำงานนะครับโอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุด หมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah. ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้น